บ่ครับ นะครับ พ่อก็สอนลูก ลูกก็สอนหลานนะครับ เพื่อนก็สอนเพื่อน อันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ มีหลายรุ่นครับพี่น้องครับ เจ้าของตุ้มเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นไปเวียกอยู่ครับ พ่อตู้ใจ เพิ่นไปเวียกอยู่ ตัวนี้นะครับ พระเอกประจำช่องของเฮากับพ่อหนูนาเจริญนะครับ ไปหาซื้อหม่องใดก็บ่ถูกใจเพิ่นนะ เพิ่นบ่เคยซื้อครับ เลาะอ้อมบ้านท่าบ่ออยู่ครับ
ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนพาไปเบิ่ง น้ำของไหลจนๆ มันสิแล้งบ่จั่งใด ซั่นดอกว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ ตู้ลมพาเลาะนะครับ บ่าวผู้ไทย บ่าวใหญ่กับไทยยอบไปหากินกับพี่น้องไทโส้บ้านป่าไทยนะครับ มาพบมาพ้อกับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาแปลกนะครับ เปิดคลิปไปดีครับ ครับ มื้อนี้นะครับ บ่ได้ลงน้ำของครับพี่น้องครับ พระเอกประจำช่องของเรานะครับ พ่อหนูนาเจริญนะครับ เพิ่นกะมีเวียก เพิ่นมาหา เพิ่นว่าอยากให้พาไปซื้อลอบหรือว่าซื้อตุ้มมาใส่ปลาแม่น้ำโขงครับ อยู่บ้านท่าบ่อ ตำบลท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมครับ กะบ่ไกล ฟากศรีสงครามกะพอดี ตู้ลมกะมีธุระสิไปซื้ออุปกรณ์นี่ครับ อุปกรณ์มาแต่งของน้ำให้มันเสร็จซะนะครับ เพราะฉะนั้นลอบหรือว่าตุ้มนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแบบหนึ่งของพี่น้องที่อาศัยอยู่บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงครามครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปหาคุณพ่อใจหรือว่าตู้ใจเรา โอ้ย อายุกัดเฒ่าเติบแล้วครับพี่น้องครับ จักสิพ้อเพิ่นบ่พ้อ บ่ได้นัดครับ ก็คือเพิ่นเฮ็ดตุ้มแล้วล่ะก็ขาย เพิ่นขายใบละ 100 ใบละ 120 130 แล้วแต่ขนาดครับ อันนี้กับพี่น้องก็ซอยกันไปอุดหนุนเพิ่นนะครับ ถือว่าช่วยเหลือคนแก่ที่ไม่ยอมงอมืองอเท้านะครับ ที่บ่ยอมนะครับ บ่ยอมถ้าเอาแต่เบี้ยยังชีพอยู่นะครับ ก็คือช่วยเหลือตนเองได้ เท่าที่จะช่วยได้ กำไรก็เล็กๆน้อยๆครับ โอ้ ตั้งให้ตู้ลมไปเฮ็ดนะครับ ตุ้มหลังหนึ่งนี่ ตุ้มหลังหนึ่ง แม้แต่เหลาไม้ก็มือขาดแล้วครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นไปซื้อเลยครับ ลอบหมานนะครับ เอามาใส่แล้วก็หมานปูหมานปลานะครับ คือกันกับพระเอกประจำช่องของเรานะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ กับพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ไปเบิ่งแล้วครับ โอ้ย ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ฮอดแล้วครับ ฮอดทางเข้าบ้านพุ้นแล้วนะครับ เข้าบ้านท่าบ่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ว่าทางไปทางใดนะครับ นี่ เราจะไปหาเฮือนตู้ใจครับ ตู้ใจขายตุ้ม ไปซื้อตุ้มกับพ่อตู้ใจนะครับ ขาประจำของนะครับ พระเอกประจำช่องของเรานะครับ พ่อหนูนาเจริญ เพิ่นว่าไปซื้อร้านใดก็บ่คักนะครับ เลาะอ้อมบ้านท่าบ่ออยู่ครับ กลับมานี่ครับ ซอยนี้นะครับ พี่น้อง ซอยนี้ นี่นะครับ นี่ซอยนี่ครับ ให้เบิ่งซอยครับ เลี้ยวซ้ายไปศรีสงคราม เลี้ยวขวาไปอากาศครับพี่น้อง นี่ซอยนี้เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาจากศรีสงครามก็เลี้ยวขวานะ พี่น้องมาจากทางอากาศก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็จะฮอดบ้านพ่อตู้ใจนะครับ มาเพิ่นนะครับ การเฮ็ดตุ้มเฮ็ดหยังกะสังเกตที่ง่าครับพี่น้องครับ ง่าดี ปลาก็เข้าดีนะครับ ความถี่ห่างของตุ้มพร้อม ที่สำคัญนะครับ ความสวยงามของตุ้มครับพี่น้องครับ มันดีต่อใจนะครับ พี่น้องครับ ไปเฮาสิพาไป อันนี้ก็เป็นทางลง ทางลงห้วยครับ ทางลงน้ำสงครามครับพี่น้องครับ โอ้ มีต้นหมากแซวเนาะอันนี้เนาะ ต้นหมากแซวนี่เนาะ โอ้ย เขาเป็นหมากครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮากะมาฮอดบ้านท่าบ่อแล้วครับ ท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมครับ ก็คือที่ท่าบ่อนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ที่อยู่ติดแม่น้ำสงครามนะครับ แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านของเพิ่นนะครับ อาศัยวิถีชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ริมน้ำสงคราม เพิ่นก็เฮ็ดตุ้มนะครับ หรือว่าตุ้มหรือว่าลอบนะครับ สำหรับดักปลานะครับ ดักปลาน้ำไหลครับ ที่นี่พี่น้องที่อาศัยอยู่ริมฝั่งโขงก็เอาตุ้มตัวนี้นะครับ ไปใส่อยู่ในน้ำโขง ปรากฏว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ที่ศรีสงครามเพิ่นสิเฮ็ดตุ้มหลายครับ โอ้ย เพิ่นขายตุ้มครับพี่น้อง ก็สิพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อ โอ้ย บ่แล้วครับ บ่ครับ นะครับ พ่อก็สอนลูก ลูกก็สอนหลาน กับเพื่อนก็สอนเพื่อน อันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ มีหลายรุ่นครับพี่น้องครับ เจ้าของตุ้มเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นไปเวียกอยู่ครับ พ่อตู้ใจ เพิ่นไปเวียกอยู่ ตัวนี้นะครับ พระเอกประจำช่องของเฮากับพ่อหนูนาเจริญนะครับ ไปหาซื้อหม่องใดก็บ่ถืกใจเพิ่น เพิ่นบ่เคยซื้อครับ เลาะอ้อมบ้านท่าบ่ออยู่ครับ ซื้อเห็นแล้วครับ นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับพี่ครับ พี่น้อง รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่กับห้างพอๆ กันตะหน่วย บ่ นะครับพี่น้อง ตัวน้อยนี่ 100 บ่ ตัวน้อยนี่ เราขาย 100 บ่
90 บาท
เรา 90 นี่แหละ เราเคยเอากับเรา
ว่า อันนี้เนี่ย รุ่นนี้เนี่ยเท่าไหร่รุ่นนี้
คนขาย 120 เลย ตามจริงมันก็ 100 แหละอันนี้
เอาไปใส่ โอ้ ไปใส่ไปไทยนะห้วยนะ โอ้ย มันสุขภาพบ่ค่อยดีแล้ว อันนั้นบ่ได้นะครับ พ่อตู้ใจ พ่อตู้ใจ แล้วก็เล่ากระสานนะครับ พี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ใส่ห้วยใส่หนอง ภาษากลางว่าลอบนะครับ บ้านเฮาฮ้องตุ้ม ตุ้มปลาขาวครับ ใส่น้ำโขงก็ได้เลยนะครับ โอ้ย น้ำโขงครับ นี่นะครับ มาซื้อนะครับเด้อ ถ้ามาจากศรีสงครามนะครับ ศรีสงครามกับซอยแรกครับพี่น้องครับ ซอยแรกใต้วัดครับ ใต้วัดกับพ่อตู้ใจนะครับ ต้องการใบเล็กใบใหญ่นะครับ ติดต่อได้ครับ มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นบ่อยู่ นี่แหละครับ ก็อุดหนุนกันครับ มาอุดหนุนพ่อตู้นะครับ ให้ตู้ลมประสานนี่ โอ้ย หามื้อก็บ่ได้พ่อลูกครับ บ่ได้พ่อใบ เหล้าไหม้นี่ก็ตายแล้ว แต่เหล้าไหม้นี่ก็ไอ้ผ้าบาดมือก็กุดแล้ว ครับ กลับมาซอยพ่อตู้นะครับ นี่ครับ ก็คือวัสดุอุปกรณ์นะครับ หวายบ่ครับนี่
บ่ครับ เป็นเครือตายดิบ
โอ้
นี่เครือตายดิบ
เครือตายดิบกับเครือใบดินนี่คนละอันบ่
โอ้ คนละอย่าง
ก็อร่อยแท้
มันหลายอยู่เพื่อน มา 10 อันก็ยังมีแต่ว่าเพิ่มซื้อ เข้ามาเท่า 10 อันนี่
เอาห้าอันดิครับ เป็นเอารุ่นเล็กครับ พิเศษราคามิตรภาพครับ ลูกค้าประจำเพิ่น 90 บาทต่อใบ นี่ลูกชาย เจ้าเป็นลูกชายเพิ่นวะ <laughs> อยู่สองคนนี่บ่เฮ็ดเล็กน้อยคือบ่มีลูกมีหลานดิ
ลูก น้องก็ไปเอาผัวอยู่บ้านดงน้อย
โอ้ นะครับ โอ้ย ทางพี้ก็มีหน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้นี่ <laughs> เพิ่นกินปลาหลายนะครับ ขายแต่ตุ้มให้หมู่ไปใส่ หาหน่อไม้ไผ่มากิน
มีเงินหน่อยบ่ครับ
ว่ามันจักแล้ว อยู่รถพุ้นล่ะ
มีเงินร้อย
ฮะ โอ้ เราได้เฮ็ดสร้างได้แล้ว เราก็เฮ็ดคือเก่าแล้ว สิไปถามซื้อ มันจักสิไปบ่จักซื้อ ว่าสิ โอ้ย สิไปถามทางใด
ชื่อใจ เออ เขาเจ้ามาหาแล้วนะ
ผมน่ะคิดอยู่ เพราะว่ามันต้อง โอ้ ไปซอยพุ้นเอาแม่นบ่ เพิ่นบ่คิดชวนนะ
ครับ ครับ
จ่ายเงินเลยร้อย ไป มัดจุกแล้วบ่
จุกแล้ว มาแล้ว ไปลงไป
ได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ใส่มาดูนี่ หันหน้ามาดูนี่ หันหน้ามาโชว์ตุ้มมาดู นี่ครับ ได้แล้วครับ มาดิ โอ้ย ตุ้มหมาครับ ไป เพื่อ สวัสดีครับ <laughs> นะครับพี่น้อง 90 บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าประจำ มัดไว้นะ มัดไว้นะ มัดไว้หูมา ลูกค้าประจำได้ 90 บาทครับ ขายปลีกชุดหนึ่งก็ 100 ครับ 100 ตัวใหญ่ก็ 120 ครับ พ่อตู้ใจนะครับพี่น้องเด้อ ตู้ใจมาแล้วถามหาตู้ใจนะครับ มาสนับสนุนเราเนี่ย บ้านท่าบ่อใต้ครับ นี่ใต้วัดครับ โค้งย่างไปด่วนนี่ครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ใส่น้ำโขงก็ได้ ใส่น้ำห้วยก็ดีนะครับ หมานหมาน
ครับพี่น้องครับ สำหรับภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ครับ แต่ละพื้นที่ แต่ละบ่อน แต่ละอย่างก็แตกต่างกันไปครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ริมฝั่งแม่น้ำสงคราม ก็ปัญญาชาวบ้านต่างๆ นี่ก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือในการจับปลาครับพี่น้อง ถ้าไปอยู่ทางโคก ทางภูทางผาก็สิเป็นแฮ้ว แนวดักสัตว์ต่างๆ นะครับ แต่ว่ามาน้ำสงคราม น้ำโขงก็สิบ่แตกต่างกันปานใดครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นตุ้ม ตุ้มใส่ปลา ดักปลานะครับ อันนี้ตุ้มนี่เป็นตุ้มปลาขาวครับพี่น้องครับ เป็นปลาขาวเล็กนะครับ สำหรับทำปลาร้า ปลาร้าที่ขึ้นชื่อที่สุดของอำเภอศรีสงครามก็คือปลาร้าบ้านท่าบ่อนะครับ ตำบลท่าบ่อ อำเภอศรีสงครามเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อยากฝากพี่ฝากน้องว่ามาสนับสนุนพ่อตู้ใจนะครับพี่น้องนะ มาถามหาลาวโลดนะครับ พ่อตู้ใจขายตุ้ม เขาสิฮู้จักเบิดใต้วัดครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องกันไปส่ำนี้ครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีกินหวาน บ่ช้าบ่นาน ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ผิดหวังงวดนี้ก็เอางวดหน้านะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ